ไปขนตุ๊กตาปูนกลับบ้าน พรุ่งนี้รอบหน้าก่อน กูเล็งไว้ละ กูไปนะกูไปเดินกูให้ลูกศิษย์ขนของขึ้นรถก่อนแล้วกูเดิน เดินดูตุ๊กตา
ต้น
หินทรายเรื่อยๆเดิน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 นะกูยังเดินไม่ไปไหนเลยร้านนี้เรียกกูร้านนั้นเรียกกูถ่ายรูป เรียกอยู่นั่นนะอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์วิ่งอุตลุดกันมาจากไหนก็ไม่รู้แห่แหนกันมาขับมอเตอร์ไซค์ตามกูกูก็เดินจ้ำหนีนะ กูเดินหนีก็กูเดิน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 ขับมอเตอร์ไซค์ตามมาดักกูเอาสิ โทรศัพท์ไม่ได้พกมากล้องมัววิ่งไปเอาโทรศัพท์บอกให้กูรอแป๊บหนึ่งให้กูยืนรอตรงนี้ก่อนห้ามไปไหนจะไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปกับกูกูก็ต้องยืนรอมันให้มันเอาโทรศัพท์มาถ่ายสรุปกูไม่ได้เดินไปร้านไหนเลยกูซื้อร้านเดียวแค่นั้นแล้วกูกลับเลยหมดเวลาเพราะกูต้องไปที่ Terminal 21แล้วไป Terminal เมื่อวานก็ late ไป20นาที เพราะกูมัวแต่ไปถ่ายรูปอยู่ในหมดเวลาไปแล้ว20นาที กูบอกกูรีบกูรีบอาจารย์แป๊บเดียวรีบอาจารย์อยากให้อาจารย์ไปถ่ายที่ร้านจังเลยกูรีบอาจารย์ถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะ
แล้วกูจะทำอะไรได้อะ เดี๋ยวกูไม่ให้ถ่ายรูปก็ด่ากูว่าหญิงยโสโอหังอีก
ขนมปังชิ้นเล็ก
ถ้าเอาไว้มันจะแบบ
ถ้าลำพังกูไปอะกูไม่สายหรอกคนขอกูถ่ายรูปเดี๋ยวกูสาย
ถ้านั่นอะไม่หมดอะ
ยื้อยุดฉุดกระชากเลยนะ
เอาไปสไลด์กลับบ้านสไลด์อย่างเงี้ย
กูกะจะไปเดินตู้กูเดินดูร้านตุ๊กตาที่มันแปลกแปลกแปลกประหลาดพิสดารซะหน่อยกูก็จะเดิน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 ไป ปรากฏไม่มีหาเลยกูไม่ได้ดูเลย ขอบคุณร้านร้านหนึ่งด้วยว่าร้านตรงข้ามนะ กูไม่ได้ซื้อร้านเขาอะนะแต่เขาก็เอาตุ๊กตาปูนปั้นให้กูอันหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ดูสวยเชียว
อันนี้ไงนะ
ตุ๊กตาปูนปั้น เป็นแบบผู้หญิงอย่างเงี้ยนะทาสีอย่างเงี้ยเออสวยดีว่ะ กูวันนี้กูไปเชียงใหม่ใช่ไหมสจวต คนขับเครื่องบินมาถ่ายรูปกับกู สายการเนี่ยเครื่องกูเลยเนี่ยกูบอกกูฝากชีวิตไว้หน่อยนะ เนี่ยสจวต ขับรถไอ้ขับเครื่องบิน ขับเครื่องบินเนี่ยที่กูมาในวันนี้เขาขับมาส่งกูแล้วเนี่ย ขับเครื่องบินมาส่งกูเนี่ยมันขับรถมาส่งกูหน้าบ้านนะ กูเดินเข้าไปในจะเดินเข้าไปในเกตไอ้ตรงตรวจไอ้กระเป๋าอะนะใส่เครื่องสแกนอะ คือเจ้าหน้าที่ทุกคนคือแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือแบบต่างคนต่างลุกลิกลุกลิกลุกลิก กูก็แบบว่านี่เป็นกูเป็นผู้ร้ายข้ามแดนหรือเปล่าเนี่ยให้กูมองกูอย่างเงี้ยนะกูน่าจะเป็นผู้ร้ายข้ามแดนแหละกูดูทรงแล้วในทุกวันเนี่ย
แล้วอันนี้แบบร้อน
ฮะ
อันนี้แบบร้อนเอาไหมครับ
อ๋อไม่เอาละ ต้นเอาแปรงสีฟันมาจะไม่ได้เอามา
มี แปลง
เดี๋ยวตอนหลังต้องพกแปรงสีฟันติดไปแล้วชุดแปรงฟันสักชุดหนึ่ง
อะไรนะคะ แปรงสีฟัน อ๋อมี
อาจารย์เขามีแปลงให้อยู่ครับสำรอง
มีแปรงสำรองเหรอ
มีแปลงที่ยังไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ใช่เอาแปรงขัดส้วมเข้าห้องน้ำมาให้อาจารย์ใช้หน่อย
เอาไหมคะมี
<laughs> ไม่ใช่ไปขัดซอกชักโครกเรามาแปรงให้แปรงกูไปแปรงฟันนะเนาะ แบบเผลอใช้ไปครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
เนี่ยอาจารย์เขากลัวเลยเขาเลยเอาที่ยังไม่ได้แกะมาให้
คือตอนแรกกูยังไม่พูดไงพอเวลากูพูดกูก็ทำซะหน่อยแล้วกันทั้งนั้นนะ
นี่ครับอาจารย์
ขอบคุณมากเลย รบกวนสักหนึ่งอันหนึ่งนะเดี๋ยวซื้อใช้คืน
ไม่เป็นไรค่ะ
มาผมแกะให้
ใครโทรมาเขาบอกให้เรารับสายหน่อย
พี่นุ
อาจารย์
ฮะ
มีคัสตาร์ดดูสาทำ
กินไม่ได้แล้วลุกแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> บอกช้าไป บอกพัดเรียบร้อย
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่นุ
บอกพัดแล้วจะกินอีกไม่ได้นะ การบอกพัดมีหลายอาการเช่นบอกอิ่ม ยุติการกินเนี่ยเช่นการแปรงฟันหรือสีฟันนี่ก็นับว่าเป็นการบอกพัด ลุกเดินออกจากที่นั่งนี่ก็เรียกว่าบอกพัด กินอีกไม่ได้ ขอบคุณจ้ะ
พรุ่งนี้ใช่ครับใช่ครับพรุ่งนี้มีถ่ายรายการที่บ้าน
วันนี้อยู่เชียงใหม่จ้าเดี๋ยวจะไปโรงแรมเมอร์เคียว 11 โมงตอนนี้มากินข้าว
อ๋อ พี่เอากลับไปด้วย
มากินข้าวมากินข้าว
กินเยอะ
อยากให้ไปบรรยายที่ไหนติดต่อที่ ID Line @ สาธุเลยจ้าแล้วกด7 ID Line @ สาธุกด7กี่องศา22องศาเชียงใหม่เริ่มหนาวแล้วนะ
โอเค ได้ครับได้ครับ นี่ผมเผื่อสำรองไว้ให้อาจารย์นะ
นี่ไง
ไม่ใช่เผื่อทำหายอีกเพราะผมไม่ใช้แล้วก็ให้เลย
อันนั้นของใครอ่ะ
ก็ในอันเมื่อกี้นี้ไงครับ
ให้สองอันเลยเหรอ
ให้สองอันเลย
โอ้
โอเคครับได้เลยครับพี่ตามนั้นเลยครับผม
ใจดีมากเลยให้แปรงสีฟันทั้งสองอันนะเนาะ
อ๋อได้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 เดี๋ยวพรุ่งนี้หน้างานบอกแบบบอกอีกทีก็ได้ครับ
ใช่จ้ะตอนนี้อยู่เชียงใหม่แล้วออกมาตั้งแต่ตี 4 แล้วที่บ้านขึ้นเครื่องมา
ได้ครับได้ครับ
ขึ้นเครื่องจากสุวรรณภูมิมาถึงนี่ 7:30 ขึ้นเครื่อง 6 โมง 6:30 ออกจากนี่แล้วก็มาถึงนี่ 7:30 แล้วก็มากินข้าวที่บ้านที่ลูกศิษย์เขาไปรับมาเขาทำอาหารตับเตรียมตับการอาหารการกินไว้มากมายมหาศาลมาลางมาเลือง เสร็จแล้วเดี๋ยวจะออกไป ซื้อของนิดนึงแล้วก็จะเข้าโรงแรมเมอร์เคียว โรงแรมเมอร์เคียวไปบรรยาย 11 โมงถึงเที่ยง ลงบรรยายโรงแรมเมอร์เคียวเสร็จปุ๊บ11 โมงเที่ยวแล้วก็เดินทางไปนิ่มซีเสงบ่ายโมงถึงบ่ายสอง นิ่มซีเสงบ่ายโมงถึงบ่ายสอง เฮ้ยวันไหนเรามีเวลาไปเอาแว่นได้
วันที่ เดี๋ยวนะอาจารย์แป๊บนึง วันที่
มันอยู่ที่ไหนนะ
ที่ เมงจ่ายครับ
โอ้ยมึงจ่ายแค่นี้เอง
วันที่ไปดู โต๊ะหนูแม่ม โต๊ะหนูแม่มเสร็จแล้วก็ไปดู เสือดูเสือเสร็จก็ไปนู่นก็ได้ครับแล้วเราขากลับพอออกจากเมงจ่ายแล้วก็ขึ้นทางด่วนกลับได้ครับไม่เป็นไร เพราะนั้นเราว่าง
โต๊ะหนึ่งแม่มคือเวิร์กพอยต์
เวิร์กพอยต์แล้วก็มาหมอเสง
ให้ผมไปเอาให้ไหมอ่ะ
หมอ
โอ้มันจะอ้อมไปอ้อมมาปะวะ
ไม่ครับ มันต้องให้อาจารย์ไปวัด
มันอ้อมไปอ้อมมานะ
เดี๋ยวผมดูคิวก่อนก็ได้ครับอาจารย์
พรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้อาจารย์มีหาพี่เอครับ
กี่โมง
แต่4 โมงหรือว่าจะ
อาจารย์ออกจากบ้านแล้วไปตรงนู้นก่อนแล้วค่อยไปตรงนู้นมา
มันก็อ้อมเหมือนกันแหละอาจารย์มันก็คือกลับ
แต่วันนั้นมันหลายอย่างไงวันนั้นมันเรายังไม่รู้ว่าเราจะอยู่ถึงกี่โมงไง
วันไหนครับ
วันที่เราจะไปทำอะไรนะ
ก็มัน แต่เราไม่มีงานพี่เอวันนั้นเหรอครับ ก็โต๊ะหนูแม่มเช้า แล้วก็ ไป หมอเสงเที่ยงถึงบ่ายแค่นั้นเอง
วันที่อะไรอ่ะ
วันที่2ครับธันวา
วันนี้วันที่อะไรอ่ะ
วันนี้วันที่24ครับ
โอ้โหอีกตั้งหลายวันล่ะ
อ๋ออาจารย์อยากได้เลยใช่ไหมครับได้แป๊บนึงครับมาดูก่อน
ใครจะมาฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์อ่ะวันเสาร์อาทิตย์ที่ 7-8 ธันวานี้นะ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3บริษัทหมอเสง ไปที่บริษัทหมอเสงนะเขตรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่ง พิมพ์ไปบริษัทหมอเสงอ่ะเดี๋ยวก็เจอรังสิตคลองหนึ่งตรงข้ามมอธรรมศาสตร์รังสิตเลย ใครจะมาฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์ไปลงทะเบียนได้ที่ ID Line @ สาธุนะ ID Line @ สาธุ A วงกลมแล้วก็ SATU เพิ่มเพื่อนเข้าไป แล้วก็กด1กด1เพื่อเป็นการลงทะเบียนใครจะมาวันเสาร์ก็ได้ใครจะมาวันอาทิตย์ก็ได้หรือใครจะมาทั้ง2วันเลยก็ได้ แล้วก็ใครต้องการจะร่วมบุญกับอาจารย์มี2กองบุญกองบุญแรกคือ เจดีสร้างเจดีกับหลวงตา อินทวายหลวงพ่ออินทวาย เจดีตามหลักคำสอนพระเจ้า อาจารย์จะทำทองคำไปถวาย1กิโลกรัม ทองคำ1กิโลกรัม หลวงพ่ออินทวาย แล้วก็กองบุญที่2จะเป็น เสียค่าปรับที่ดิน ค่าปรับที่ดินที่พระพยอมแพ้คดีเรื่องที่ดินครอบครองปรปักษ์ที่คาราคาซังกันมากว่า20 ปี เรากลุ่มคนตื่นธรรมจะไปช่วยอาจารย์พระพยอมพระอาจารย์พยอม ในครั้งนี้กันในการเอาเงินไปจ่ายค่าปรับที่ดิน1,900,000 1,900,000ใครต้องการร่วมบุญ2กองบุญนี้ให้ add ไลน์ ID @ สาธุตามที่เขาปักหมุดไว้ ID ไลน์ @ สาธุ A วงกลมแล้วก็ SATU @ สาธุ @ สาธุ A วงกลมแล้วก็ SATU กด3บุญทองคำกด4ชำระหนี้ที่ดินค่าปรับที่ดินวัดสวนแก้ว
ชำระหนี้สงฆ์
ชำระหนี้สงฆ์มาเลยนะชำระหนี้ให้สงฆ์
เนี่ยมี2 วันครับอาจารย์แต่ว่าต้องตื่นเช้านะได้ไหมครับ ถ้า เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าเขาเปิดกี่โมงเช็คก่อนครับเขาเปิด
เขาน่าจะเปิดตามห้างนะน่าจะ10 โมงแล้วมั้ง จะได้เพราะเราต้องนัดจากทางเท้านี่
ใช่ครับเขา
ต้องนัด
อ๋อได้ครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับ
อย่าลืมนะใครจะร่วมบุญนะไปที่ ID Line @ สาธุชื่อบัญชีจะไม่เหมือนกันแต่นามสกุลเดียวกันทั้งหมดคือนามสกุลบุญสา
ใช่ครับยัง ไม่แน่ใจเลยว่าจะมีไหม
นามสกุลบุญสานะ ถ้าไม่ใช่นามสกุลบุญสาอย่าไปโอนนะ
อ๋อ ไม่ต้องซื้อแล้วใช่ไหมพี่ผ้า
ฮะ ผ้าไม่ต้องซื้อแล้วไม่ต้องซื้ออาจารย์ไม่ได้ไปซื้อผ้า
อ๋อโอเคโอเคครับ
อาจารย์ไม่ได้ไปซื้อผ้าไปซื้อของอื่น
โอเคครับครับสวัสดีครับ
อาจารย์คุยกับเขาทั้งนั้นแล้ววันนั้น
ครับ ครับผมครับ
ไม่ได้ซื้อผ้าเขาซื้อตัดเรียบร้อยแล้ว ใครต้องการร่วมบุญนะไปที่ ID Line @ สาธุกด3ร่วมบุญทองคำสร้างเจดีย์วัดป่านาคำน้อยกด4ใช้หนี้วัดใช้หนี้วัดให้พระพยอมเรื่องที่ดินครอบครองปรปักษ์1,900,000ใครต้องการร่วมบุญร่วมบุญเลยตามกำลังทรัพย์ของตนอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนด้วยนะ ทำตามกำลังทรัพย์อย่าให้เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองนะเอาพอประมาณรู้จักพอประมาณรู้จักพอดีในการให้ทานในการสละ บุญสาน่าจะมีเยอะบุญสาน่าจะมีเยอะแต่ไม่ได้อยู่ในบัญชีกูไงประเด็น มึงก็ดูสิเลขที่บัญชีมึงต้องได้จากไลน์นี้ถ้าไปได้จากไลน์อื่นก็คือไม่ใช่ไงมึง add ID ไลน์ @ สาธุไปกูก็พูดอยู่เนี่ย มึงจะโง่ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ โอ้ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยว่างั้นกูก็พูดอยู่ว่าให้มึงไปขอเลขที่บัญชีในไลน์
ต้องไปจับ
กูไม่ได้บอกมึงเนี่ย เข้าใจหรือเปล่า เข้าไปที่ ID Line @ สาธุกูก็พูดอยู่เนี่ยแล้วเลขที่บัญชีจะส่งขึ้นมามึงไปเอาเลขที่บัญชีจากใครล่ะแม้มันจะเป็นบุญสาก็ตามแต่กูไม่ได้ให้เลขที่บัญชีมึงไปโอนให้เขาทำไมล่ะมึงไปโง่โอนให้เขาเพื่อ
มาไม่เหมือนกันนะ น้องก็สั่ง
เนี่ยกูไม่แปลกใจเลยทำไมมิจฉาชีพหลอกพวกมึงได้สำเร็จตลอดเวลาหลอกโดนเงินมึงได้ตลอดเวลาก็โง่อย่างนี้นี่ไง สอนไม่ฟังเตือนไม่ฟังกูก็พูดอยู่ว่าไปที่ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU จริงๆกูไม่ต้องเปิดไม่ต้องบอกชื่อบัญชีก็ได้ เพราะกูให้ ID Line ไปแล้ว ID Line มันซ้ำกันไม่ได้มันเป็น A มันเป็น Line OA Line OA อ่ะชื่อ ID Line มันซ้ำกันไม่ได้ แค่นี้มันก็ชัดเจนแล้ว S I A วงกลม SATU มึงไปสาธุไหนล่ะ กูให้มึงพิมพ์สาธุไม่ใช่สาธะไม่ใช่สาโทไม่ใช่สาเก ไม่ใช่สาแก่ใจมึงจะไปสาไหนล่ะกูบอกว่าสาธุ มึงก็ไม่แหกหูฟังเลยจริงๆต้องให้กูด่าทุกวัน เนี่ยแหละของแท้ต้องด่าได้นะถ้าของไม่แท้คือด่าไม่ได้นะ สาแก่ใจกูนักนะโดนด่า ไม่รู้เรื่องรู้ราว
เอาครับ ต้ม น้องน่าจะเสร็จแล้ว
ไปแล้วเว้ยขอตัวเดี๋ยวจะไปแปรงฟันก่อน เดี๋ยวไปซื้อของไม่ทันเดี๋ยวเข้าเมอร์เคียว คนเชียงใหม่ไปเจอกันที่โรงแรมเมอร์เคียวเด้อ 11 โมงนะ เข้าไปได้เลยไปได้ทุกคนใครว่างก็ไปโรงแรมเมอร์เคียว เชียงใหม่ หลังจาก 11 โมงถึงเที่ยง หลังจากนั้นจะเดินทางออกจากโรงแรมเมอร์เคียวเข้าสู่โรงแรม นิ่มซี่เสง เวลา 11 เวลาบ่ายโมงแต่นิ่มซี่เสงเข้าไม่ได้นะคนนอกเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครจะมาหาอาจารย์ให้มาที่ เมอร์เคียว 11 โมง เมอร์เคียว 11 โมงอย่าลืมนะใครต้องการร่วมบุญกับอาจารย์เด้อ บุญทองคำสร้างเจดีย์วัดป่านาคำน้อย1 กิโลกรัมที่อาจารย์ทำนะ1 กิโลกรัม ไปที่ ID Line @ สาธุกด 3ใครต้องการจะร่วมบุญที่ดินใช้หนี้ที่ดินให้กับพระพยอมเป็นบี้ค่าปรับแพ้คดีความ ที่ดินครอบครองปรปักษ์กว่า20 ปีนะตอนนี้ก็เป็นที่สิ้นสุดและทนายอนันตชัยก็เข้าไปช่วย ก็เหลือแค่จำนวนเงินฟังจากพระอาจารย์พยอมพูดว่าแบ่งจ่ายเป็น4 งวดเพราะถ้าไม่มีตังค์ ก็เลยแบ่งจ่ายเป็น4 งวด งวดละ 400,000 กว่าบาทอาจจะก็เลยว่าเรารวบรวมเงินไปให้ท่านละกันให้ท่านใช้ให้จบไปเลยท่านจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องนี้
ปิดจบ
ท่านจะได้เอาเวลา ไปสอนธรรมะคนไปดูแลคนไปช่วยเหลือคน เราก็จัดการจัดแจงให้ท่านเลยด้วยการเอาเงิน 1.9 ล้าน ไปถวายและให้เราไปถวายพร้อมกันกด4นะบุญที่ดินวัดพระพยอมนะกด4ไปที่ ID Line @ สาธุตามที่เขาปักหมุดไว้ ID Line @ สาธุแล้วกด3จะมีเลขที่บัญชีส่งขึ้นมาให้ ทีนี้อาจารย์จะนัดรวมตัวเราทุกคน จะไปถวายเงิน 1,900,000 บาทถวายพระพยอมเพื่อปลดหนี้
นี่ของใคร อันนี้น่าจะของเราอันนี้ของเรา
เรื่องที่ดิน ที่ครอบครองปรปักษ์มายาวนานในวันที่ 5 วันที่5
ไม่ใส่เป้พี่ไป
ธันวา
ฮะ
ปีนี้นะ
ของอาจารย์
5 ธันวาไปเจอกันที่วัดสวนแก้วเวลา 9 โมงเช้าเราจะถวายเงินปัจจัยพระพยอมด้วยกัน นัดแล้วนะ5 ธันวา 9 โมงเช้าไปเจอกันที่วัดสวนแก้ว
ของอาจารย์
เราจะถวายเงิน 1.9 ล้านบาท เพื่อปิดหนี้ให้กับพระพยอมกลุ่มคนตื่นทำเรา
ไม่ลืมนะ
จะทำ ใครไม่ทำเราทำใครไม่ช่วยเราช่วยแต่มีธนานันทชัยท่านก็ช่วยอยู่นะช่วยอยู่แต่อาจารย์ขอช่วยก่อนเพราะวันที่7แต่เขาทอดพระป่าช่วยพระพยอมแต่อาจารย์ไม่มี ไปไม่ได้เพราะติดปฏิบัติของตัวเองวันที่7วันที่8มันตรงกันพอดีเรากำหนดมาเป็นปีแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใครว่างไปเจอกันวันที่5 ธันวา 9 โมงเช้าวัดสวนแก้วเอาเงิน 1.9 ล้านบาทไปถวายไปเป็นหนึ่งกำลังใจไปเป็นหนึ่งในการช่วยพระพยอมให้เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าต่อไป
พี่ขับไปไง พี่ขับไป
นะให้เป็นกำลังในการดูแลพระศาสนาเพราะฉะนั้นใครต้องการร่วมบุญทองคำสร้างเจดีย์วัดป่านาคำน้อยกด
ไม่กับอาจารย์ ไม่ได้
3แล้วก็ ใครต้องการร่วมบุญชำระหนี้ของวัดสวนแก้วเรื่องที่ดินกด 4ไปที่ ID Line @ สาธุนะ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU @ สาธุเข้าไปแล้วให้กดทีละเลข ร่วมบุญทองคำกดหมายเลข3เดี๋ยวเลขที่บัญชีส่งขึ้นมาได้แล้วค่อยกดหมายเลข4เดี๋ยวเลขที่บัญชีเกี่ยวกับวัดพระพยอมวัดสวนแก้วจะขึ้นมา กดทีละตัวกด3รอที่บัญชีแล้วกด4รอที่บัญชี ไปแล้วนะขอตัวอนุโมทนาทุกท่านทุกคนเด้ออนุโม